สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอกริณท์ unlock นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของศีลเสมอกัน แท้จริงแล้วหมายถึงอะไรอย่างไรบ้างนะคะ คนเราได้พบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงไหมคะ เมื่อพบกันแล้ว ก็บางคนก็ได้คบหากันเป็นเพื่อน มีมิตรไมตรีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ หรือบางคู่บางคนก็เมื่อเจอกันแล้วก็กลายเป็นคู่อริกัน ขัดแย้งหักหลำฟาดฟันกัน มันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอันใดบ้างเนาะ ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คนเรา ที่มีอะไรไม่ตรงกันและก็ไม่เหมือนกัน และก็คบหากันไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ อย่างบางคนเป็นเพื่อนกันได้ แล้วก็คบหากันยาวนาน บางคนก็ เป็นคู่ครองใช้ชีวิตร่วมกัน เป็นคู่ชีวิตเลยก็มีเนาะ เมื่อมาเจอกันใช่ไหมคะ นั่นแหละ บางทีก็กลายมาเป็นศัตรูกันอะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมคะ บ่อยครั้งที่เราได้ยินประโยคที่ว่าศีลเสมอกันหรือศีลไม่เสมอกัน ความหมาย ด้วยเหตุผลที่ว่าศีลเสมอกันจึงได้คบหากันยาวนาน ไปในทางที่ดีสม่ำเสมอจนได้เป็นคู่ชีวิตกันก็มีที่เรียกกันว่า คู่บุญคู่ทรัพย์เนาะ ถ้าศีลเสมอกันเขาก็จะเรียกว่าคู่บุญคู่ทรัพย์นั่นเองนะคะ หากมีศีลไม่เสมอกันก็ต้องแตกหักพลัดพราก หรือเป็นเพียงทางผ่านมาพบเจอ หรือบางคนบางคู่ก็อาจจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันทั้งๆที่ไม่มีความสุขไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อยู่กันแบบสะบักสะบอม <laughs> เขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมนั่นเองนะคะ อยู่กันไปทนทุกข์ทรมานกันไปจนถึงที่สุด ก็คงเต็มไปด้วยความทุกข์ความระทมในใจทุกกายทุกใจนั่นเองนะคะ แล้วศีลเสมอกันหรือไม่เสมอกัน คำนิยามความหมายมันเป็นอย่างไรบ้าง ขอขยายความให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ศีลเสมอกันไม่ใช่ว่าเพียง คือมีศีล5มีศีล8ที่เหมือนกันอะไรเงี้ย อันไม่ใช่แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการประพฤติปฏิบัติทั้งความคิดจิตใจการกระทำค่านิยมรสนิยม หลายสิ่งอย่างที่มีแนวทางเดียวกัน ไม่ขัดกันมากเกินไปใช่ไหมคะ ไม่ขัดไม่แตกต่างกันมากเกินไปจน เหมือนดำกับขาวอะไรอย่างนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สมมุตินางกอ นางกอเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ สะอาดสะอ้านชอบแต่งกายให้ดูดีเสมอ ไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนาะทำมีระเบียบวินัยรักษาอนามัยเข้มงวดมีความคิดจิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญทำทานขยันหมั่นเพียรมุ่งมั่นตั้งใจมีรายละเอียดใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมีความรอบคอบไม่ประมาทและมีความจริงใจซื่อสัตย์ไม่โกหกพกลมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนตรงไปตรงมาทุกอย่างขาวสะอาดทั้งกายและใจเป็นต้นนะคะอันนี้หมายถึงนางกอนะคะยกตัวอย่างค่ะ และส่วนนายขอ เป็นคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวซกมกสกปรกไม่รักสวยไม่รักงามไม่รักความสะอาด ปราศจากความกระตือรือร้นขี้เกียจมักง่ายสุกเอาเผากินจับจดหมกมุ่นไม่เอาถ่านไม่เอาฟืนประมาณอย่างนี้นะคะ คุณขอเนี่ยคือสมมติอันนี้เปรียบเทียบนะคะระหว่างที่ว่าศีลเสมอกันกับไม่เสมอกันนะคะแล้วก็นายขอก็ทำอะไรไม่สำเร็จเลยดินพอกหางหมูคือผัดวันประกันพรุ่งค้างๆคาคา ใจบอดมืดดำไม่ขยันไม่หมั่นเพียรใดๆเลยนะคะชอบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นขี้โกหกขี้ลักขี้ขโมยใจแคบใจเค็ม คิดทำแต่เรื่องห่วยๆอวดรู้อวดเก่งทั้งๆที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะใช่ไหมดื้อรั้นไม่ฟังใครเอาแต่ความคิดจิตใจของตัวเองน่ะที่มันมืดดำอยู่นั่นน่ะเป็นที่ตั้งไม่ฟังใครทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สักแต่จะได้สักแต่จะเอาจิปาถามากมายที่แตกต่างจากนางกอใช่ไหมคะเป็นดำกับขาวเลยนางกอขาวส่วนนายขอนี่ดำปืดเลยนะคะหมายถึงว่าแนวทางของศีลนะคะของการปฏิบัติตนนะคะส่วนนางกอกับนายขอเนี่ยจึงต่างกันเยี่ยงสีขาวกับสีดำใช่ไหมคะหากมีลักษณะสองขั้วเช่นนี้แล้วจะอยู่ร่วมทางกันได้อย่างไรกันที่ว่าศีลไม่เสมอกันก็ด้วยเหตุประการละชนี้แหละค่ะ เมื่อทนร่วมทางกันไปได้ก็คงแบบคู่เวรคู่กรรมนั่นเองนะคะถ้าหากดำกับขาวเมื่ออยู่รวมกันก็จะทนทุกข์ทรมานทั้งสองฝ่ายแต่ส่วนฝ่ายกอเนี่ยน่าจะ ทุกข์มากกว่าเนาะเพราะว่า ฝ่ายขอเป็นฝ่ายสีดำก็คงเพียงอึดอัดรำคาญว่าฝ่ายขาวเนี่ยฝ่ายนางกอเนี่ยมีระเบียบเกินไปเจ้าระเบียบเรื่องมากน่ารำคาญเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเขาอยากจะเละเทะยังไงเขาก็อยากเละเทะแต่ส่วนนางกอเนี่ยอาจจะทุกข์มากกว่าแน่นอนเพราะว่าเขาต้องอดทนกับความเละเทะของสีดำคือนายขอนะคะใช่ไหมคะ ความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป คนที่มีดีในตัวจะรู้สึกทุกข์ทรมานที่ฝ่ายสีดำไม่เสริมส่งสิ่งใดเลย มีแต่สร้างปัญหาและฉุดสีขาวให้หมองหม่นลงไปด้วยเนาะ สีดำก็ขยันทาสีหก เอ้ยไม่ใช่ทา สีดำก็ขยันทำสีหกเปื้อนสีขาวอยู่นั่นแหละ อย่างไม่ยีระไม่ใส่ใจใดๆ ใครจะทุกข์ใครจะร้อนก็ช่างหัวใคร ประมาณนั้นแหละคนมีศีลที่มันมืดดำมืดบอดเนาะ ดังคำกล่าวที่ว่าศีลเสมอกันนั้นก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั่นแหละค่ะ ถ้ามันไม่เสมอกันมันแตกต่างกันมากมาย มันก็อยู่ไปก็เป็นกรรมเป็นเวรเป็นทุกข์ทรมานอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการปรับนะคะ ถ้าสมมติว่ารักกันจริง คิดจะคบหากันจริง ก็ต้องฝ่ายที่ตัวเองมืดบอดเพื่อรู้ตัว ต้องพยายามรู้ตัวให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มาตรฐานมืดบอดดำเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็ต้องพยายามขัดเกลาตัวเองประมาณนั้นนะคะ ส่วนพื้นฐานครอบครัวและสิ่งแวดล้อมเผ่าพันธุ์สายเลือด มีส่วนอย่างยิ่งเลยนะคะในการปลูกฝังให้ผู้คนมีอัตลักษณ์มีตรรกะภูมิปัญญาที่แตกต่างกัน การปรับตัวเข้าหากันให้มีศีลที่ใกล้เคียงกันนะก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจหรือความรู้สึกที่ดีหรือความรักที่มีให้ ก็คนที่มีความรักให้ก็อยากจะปรับตัวเนาะ แต่ถ้าไม่มีความรักก็มันก็ไม่แคร์ ฉันจะดีฉันจะชั่วฉันก็เป็นอย่างนี้อ่ะฉันเป็นอย่างนี้รับได้ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ใจบอดก็มักจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหมคะ ก็คือต้องให้คนที่เป็นคนที่ดีอยู่แล้วต้องมาปรับตัวให้รับความไม่ดีของคนที่บอดดำน่ะ มันก็ไม่ยุติธรรมกับคนที่เขาดีอยู่แล้วนะคะ ถ้ามึงรักกูมึงก็ปรับเข้าหากูสิ กูเป็นคนแบบนี้อ่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวอย่างบัดซบเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือการตั้งใจใส่ใจซึ่งกันและกัน อย่างมีเมตตาจิตที่คิดจะใช้ชีวิตร่วมกันเนาะถ้าหากมีความรักแท้อยู่ในใจ ก็ย่อมต้องปรับตัวนะคะ คนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองมีข้อบกพร่องมากมายใช่ไหมคะ ความสะอาดเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมคะ ก็ต้องปรับทำให้ตัวเองสะอาดขึ้น มันก็จะดีกับตัวเองด้วย ความตั้งใจขยันหมั่นเพียร มันก็จะดีกับตัวเองด้วย ความมีรายละเอียดรอบคอบต่างๆเนี่ย อย่างคนที่เขามีสีขาวน่ะ เขาทำให้เห็นเป็นตัวอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ ตัวเองรู้ว่าตัวเองมืดบอดไหม ถ้าตัวเองรู้ ตัวเองก็ต้องพยายามปรับและขยันหมั่นเพียร แอคทีฟ และดูแลตัวเองให้มันดูน่าดู ให้มีเสน่ห์ ให้มีความน่าชื่นชมยินดี ถูกไหมคะ แต่ไปบังคับให้คนที่เขามีสีขาวบริสุทธิ์แล้วให้เขามาปนเปื้อนแล้วบอกว่าถ้ามึงรับกูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องคบกับกูอะไรอย่างนั้นน่ะ มันก็เป็นการเห็นแก่ตัวขั้นรุนแรงเลยนะคะ คลิปนี้ก็มีประการฉะนี้แหละ อมิตรพุทธขอบพระคุณเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่หมอกริณนะคะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะคิดสิ่งใดสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้เราสะอาดกายสะอาดใจและเราจะมีความสุขยาวนานตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ